มาพบในเกมหลังครึ่งหลังนะครับ ตอนนี้สกอร์ยัง2-1อยู่นะครับ ตอนนี้สีม่วงโอ้โห ซัดลูกนี้โอ้โห เกือบ ประตูเซฟไม่ได้ เป็นลูกเตะมุมครับ โอ้โหเกือบไอ้ บอลเก็บบอล ไปละไปละโอ้โหดีแลนครับดีแลน super save นะครับ เฟิร์ส สีฟ้าครับได้บอล ไม่ผ่านสีม่วง ดีแลนโอ้โหโอ้ยยักษ์เจ็บบ่ล่ะเจ็บบ่ล่ะ โอ้ยยักษ์ล้ม ยังไหวเนาะ โอ้โห ดีแลนครับดูดบอลพักโอ้โห ไม่ผ่านสีม่วง ยังเล่นต่อได้โอ้ระวังครับโอ้โหยัง ดีแลนได้บอลอีกแล้วกำลังล็อกซ้ายล็อกขวา พักอกโดยหลง เตะไซก้อย ไม่ผ่านไอ้ ไผ่ละยุหัน ออด เอาหลง ยายมันยิงก่อนให้หลงยิงก่อนเอา สีม่วงบุกหนักยังหนักเลย สวยครับสวย ขึ้น ซัดลูกนี้โอ้โหเกือบเป็นประตู ยิง น้ำมนต์บุกมาแน่ ไม่ผ่านสีม่วง ไป ออดยิงลูกนี้โอ้โห ซัดเป็นประตูแล้ว เขาทำได้แล้วครับแหม ออด เบอร์10ครับ2-2มีแรงขึ้นแล้วนะครับ2-2ขาอ่อนครับขาอ่อน ไอ้บอลลงเปิดไปลูกนี้ ไม่ผ่านประตูจับได้อย่างนิ่มนวล น้ำมน คนโก้ ล็อกซ้ายล็อกขวา โดนสกัดออก โอ้โห ตอนนี้สกอร์อยู่ที่2-2เวลาก็ ใกล้จะหมด แล้วนะครับ อัพโอ้โห ซัดลูกนี้โอ้โห อัดลูกนี้ กระเด็นไปคนละข้างเลย โอ้โหประตูครับโอ้โห ไผ่ลูกนี้ สีม่วงบุกมาแล้วครับบุกมาแล้วโอ้โห โอ้ตายตายเตะวะคู่ ซัด โอ้โหน่าเสียดาย หมดเวลา ในครึ่งหลัง ผลปรากฏว่า เสมอกัน จะทำยังไง จุดโทษหาผู้ชนะครับ2-2ครับ ตอนนี้เราจะได้ดวลจุดโทษกันนะครับ เรามาชมนะครับจุดโทษดวลจุดโทษนะครับ สีฟ้านะครับเป็นผู้ ยิงก่อนนะครับโดยคณาวุฒิ สีม่วงจับโดยนาย ชนะเทพ รอเสียงนกหวีดครับ ซัดลูกนี้โอ้โห ตรงประตู ประตูนะครับ จะเป็นผู้ เตะก่อนนะครับ นายไม้ ซ้ายลูกนี้โอ้โห เข้าเต็มเต็ม ไม่ เข้าไปง่ายได้โอ้โหนี่แหละครับใช้กึ๋นนะครับ ต่อไปคนที่สองของสีม่วง โยกไว้โยกไว้ เพิ่มซับ หลอกนี่โอ้โหออกข้างไปโอ้โหน่าเสียดาย เอา3คนนะครับคนที่3นะครับ ซัดดูโอ้โห เข้าไปแล้ว เซฟไม่อยู่นะครับ ถ้าไม่เข้าแพ้เลย ถ้าไม่เข้าแพ้ ถ้าเสมอ ยังต่อ ดูนะครับว่าน้ำมนต์
ปอแตง
น้ำมนต์จะเป็นยังไงซัดดูโอ้โห โอ้โหเสมอครับคนละหนึ่งครับผมเอาละสีฟ้ากดดันแล้วนะครับ สีฟ้าต้องเข้านะครับลูกนี้
ไอ้ไม่อย่าบอกมาอีก ไอ้ไม่อย่าบอกมาอีก
เอา
การสุดแพ้ได้
ไอ้โอ้ยเตะออกไปทำไมโอ้โหน่าเสียดายแล้วนะครับต้องรอลุ้นนะครับ
เฮ้ยเขาชนะเลยไอ้เป็นอย่าง
ถ้าสีม่วงเข้า เป็นผู้ชนะถ้าไม่เข้าก็ต้องต่อ ดูท่านี่สีม่วงอาจจะไม่มั่นใจนะครับ ต้นสีฟ้าต้องเซฟให้ได้ ดูที่ลูกดูที่ลูกนะครับ เอา ถ้าสีม่วงเข้าลูกนี้จะเป็นผู้ชนะ เตะสะดุดไม่เข้าไม่เข้าโอ้โห ยังไงเต้ ต่ออีกคนนะครับ ตอนนี้ อีกคนละลูกนะครับ ต่อไปแนบนะครับ ถ้ายิงเข้าลูกนี้มีลุ้น โอ้ย ตายหาเลย ไม่เข้า ต่อไปนะครับเป็นฝ่ายของสีม่วงครับสีม่วงถ้ายิงเข้าลูกนี้เป็นผู้ชนะเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ต้องต่ออีกคนละลูก เฟิร์สลูกนี้ซัดลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้า โอ้รู้สึกยังไงครับ แหม ต่อไปเป็นสีฟ้าครับ ตั้งลูกที่ล่ะ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่นะครับ ถ้าสีฟ้ายิงเข้ามีสิทธิ์ลุ้น ชนะ ซัดลูกนี้เข้าไปแล้วครับทำความกดดันให้สีม่วง สีม่วง นายโอมนะครับเขามาจาก ฮิโดเปีย ต้องเข้าเท่านั้นนะครับถ้าไม่เข้านี่แพ้เลยนะครับ เบอร์10โอมสะดวกเข้าไปแล้วโอ้โหเขาทำได้ครับ
ดีนั่นพอดี
ต่อไปนะครับคนสุดท้าย ถ้าไม่เข้าก็เสมอ กัดต้องเข้านะกัดเอ้ย สร้างความกดดันให้สีฟ้า ซัดดูทำไมเข้าโอ้โหน่าเสียดายมาก ถ้าเกิดว่าลูกนี้สีม่วงยิงไม่เข้าก็จะเริ่มใหม่นะครับ จะต้องหาผู้ชนะให้ได้ เตะโดยคนสุดท้ายของสีม่วงครับดีแลน ดีแลนไว้ไง
ได้ชนะเลย
ตอนนี้กำลังใส่รองเท้าอยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้นาทีระทึกใจนะครับ คนสุดท้ายของ สีม่วง
โรนลโดเว้ย
ดีแลนตั้งลูกก่อน
ยังไม่ได้นะพี่
โอ้โหขนาดรอบคัดเลือกนะครับเนี่ย ถ้าเข้าลูกนี้นี่สีม่วงจะเป็น ผู้ชนะเลย โอ้โหเข้าไปแล้วโอ้โห โอ้โห สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าอยู่ไหน สีฟ้าอยู่ไหนโอ้โห ผลการแข่งขันครับสีม่วงเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ